ตรงกับวันที่ 7 ที่ 8 กันยายน เกล้ากระผมพระมหาสมคิดสันตจิตโตผู้ช่วยเจ้าวาดวัดศรีนวลได้รับมอบหมายจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปริยัติธรรมานุศาสตร์เจ้าวาดวัดศรีนวลประธานที่ปรึกษาชมรมศิษย์เก่า ได้เป็นองคเดียนสงฆ์ ต่อดวงวิญญาณบุรพาจารย์วัดศรีนวล ข้าแต่ดวงวิญญาณพระเดชพระคุณ เจ้าคุณปู่พระราชสารธรรมมุนี พระเดชพระคุณหลวงปู่ผางภโค พระเดชพระคุณเจ้าคุณอาจารย์ด็อกเตอร์พระกิตติยานโสพลบัวผันปคุณธรรมโม พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสิริธรรมนิเทศ ครูบาอาจารย์บูรพาจารย์วัดศรีนวลโรงเรียนประภัสสรวิทยาทุกรูปทุกองค์ เนื่องด้วยวันนี้คณะศิษยานุศิษย์ศิษย์เก่าวัดศรีนวลศิษย์เก่าโรงเรียนประภัสสรวิทยา ได้น้อมนำมาซึ่งเครื่องสักการะบูชาและจัดงานบุพการีรำลึกเพื่อรำลึกนึกถึงบุญคุณบุพการีผู้ทำอุปการะมาก่อน อาจจะผิดพลาดด้วยกายด้วยวาจาด้วยจิตใจพวกเกล้ากับผมทั้งหลายขอน้อมอโหสิกรรมอย่าได้เป็นบาปอย่าได้เป็นกรรมอย่าได้เป็นเวรถ้าสิ่งที่กระทำอยู่ในขณะนี้ดีแล้วขอความดีนั้นจงรักษาพวกเกล้ากับผมให้มีความสุขความเจริญ ต่อไปขอนิมนต์ได้ตั้งนะโมสามจบแล้วใช้คำว่าบุพาจาริเยสุขนะครับ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะบุพาจาริเยสุปมาเทนะ ภวารตเยนะคตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต บุพาจาริเยสุปมาเท นะ ภวารตเยนะคตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต บุพา จริเยสุ ปมาเทนะ ทวารัตเยนะ กตัง สัพพัง อปราธัง ขมตุโน ภันเต อุกาสะ ขมามะ ภันเต อุกาสะ ขมามะ ภันเต อุกาสะ ขมามะ ภันเต ขออาราธนาท่านอาจารย์พระครูสุภกิจโกวิทนะครับ รองเจ้าอาวาสเมตตา คณะสงฆ์กราบ สามเณรกราบ
ญาติโยมลูกหลานเด้อ ต่อไปเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ได้นั่งยังที่รับรองนะครับ แล้วก็ในส่วนของศิษย์ดีเด่น ขอเชิญฝั่งทางด้านซ้ายมือด้านนี้นะครับ แล้วก็ผมจะขออนุญาตอ่านรายนามของศิษย์ดีเด่น แล้วก็ศิษย์ตัวอย่าง ศิษย์เก่าเราที่อยู่ข้างล่าง บนศาลามีพื้นที่เพียงพอที่จะรองรับให้พวกเราได้ร่วมกิจกรรมบนศาลา ขอเชิญที่มาทีหลัง ขอเชิญขึ้นมาบนศาลาได้ มา มีอีกรูปไหมครับฝั่งนู้น ครับกราบนิมนต์ท่านอาจารย์พระครูปริยัติจันทศาสตร์นะครับเจ้าคณะตำบลในเมืองเขตหนึ่งนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนประภัสสรวิทยาได้เข้าถวายสักการะ นิมนต์ท่านอาจารย์พระครูกัลยาณสิทธิธรรมในนามศิษย์เก่าดีเด่นนะครับได้เข้าถวายสักการะ นิมนต์ท่านพระอธิการนิรันดร์จรณธรรมโมในนามศิษย์เก่าตัวอย่างได้เข้าถวายสักการะ เจริญพรพ่อผอ.ชนะนนท์พลพงศ์นายกพุทธสมาคมขอนแก่นได้เข้าถวายสักการะ เจริญพรพ่อผอ.คำเตียงดำเกลี้ยงในฐานะที่ปรึกษาชมรมศิษย์เก่าประภัสสรวิทยาได้เข้าถวายสักการะ ต่อไป ขอเชิญคุณครูเจษฎาพลพิลาเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคได้นำเสนอประวัติศิษย์ดีเด่นศิษย์ตัวยาณสิทธิธรรม เจ้าวาดวัดบูรณสิทธิ์ วัดพระเจ้าใหญ่ผือบัง อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น กราบนิมนต์ท่านอาจารย์พระครูได้เข้ารับรางวัล
ชยันโต โพธยามุเล สักยานังนันติวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหติชยาสุชยมังคะเลอปราจิต
ท่านที่สองนายชาลีเทพภูมี
บัลลัง เก สี เสปตวิโภคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปันโตปโม ตเจสุนาคาตังสุมังคลังสุปาตังสุโหติตังสุขโน
ท่านที่สามเจริญพร
สุโมโห
นายบุญตาหมื่นหาวงศ์
โต จะสุเยตังพมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังป
คุณโยมเวลามารับไม่ต้องกราบหลวงพ่อได้เด้อ
ทักขินังมโนกัมมังปณิ
นั่งรับก็ได้ไม่กราบก็ได้เข้าศาลา
ทิ เตปทักขินังปทักขินานิกาตุวานรปันตันเตปทักขิเนชยันโตโพธิยาโมเลสายานังนันติวัฒโน
อาปรับโลกให้หันมาทางกล้อง เจริญพร ดาบตำรวจณทัศน์
เอ วังตวังวิจโยโหติจยาสุจยมังคะเลอปราจิตปัลลังเกเสเสปตวิโภคะเต
จิตจักร สำหรับศิษย์เก่าตัวอย่าง
อภิเสเก สา
ขอนิมนต์ท่านพระอธิการนิรันดร์
พพุทธา นังอา
จรณธรรมโมเจ้าวาดวัดศรีอารามบ้านกอกตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่น
คาปันโต ปโม ตันสุนา คา ตังสุมังค
จังหวัดขอนแก่น
ลังสุปา ตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุป
เจริญพร
ทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังป
นายสำเนียง แก้วสิริ พนักงานรัฐวิสาหกิจการประปาส่วนภูมิภาค
ทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขิ ติกาตวานรพันตเตป
เจริญพรนายสมพงษ์ปุริยตะ
ทักขิเน ช ยันโตโพ
พนักงานประจำห้างสรรพสินค้าแฟรี่พลาซ่าขอนแก่น
ธิยา โม เล ส ยา นังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโห
เจริญพรนายวรกต
ติช ยาสุจยมังคะเลอป
หนานเมา เจ้าของกิจการร้านเคมีการเกษตร
ราจิต ปัลลังเก
อุปกรณ์การเกษตร
สี เสปตวิโภคะเลอภิเสเก
เจริญพรคุณมีจิตบุญหอม
สัพพพุทธานังอาคัมปันโต
ผู้จัดการ ภาคบริษัท AIA จำกัด
ปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุภา ตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิ เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ
นิมนต์พระอาจารย์สมุชัดชัย ได้รับปัจจัยแผนกบาลีแผนกนักธรรมแล้วก็แผนกสามัญศึกษา ดังมีรายนามต่อไปนี้ 1 สามเณรบุญญานนท์บุตรดีมีประโยค 1 2 2 สามเณรอภิมรศรีนวลประโยค 1 2 3 สามเณรธนพัฒน์มูลแก่นประโยค 1 2 4 สามเณรธีรวัฒน์นาเจ๊กนักธรรมชั้นตรี 5 สามเณรสุภกรพุทธชาตินักธรรมชั้นตรี 6 สามเณรพัชรพลปารพงศ์นักธรรมชั้นตรี 7 สามเณรจิรวัฒน์แสนเมืองชินนักธรรมชั้นตรี 8 สามเณรวิทวัฒน์คำจันทร์นักธรรมชั้นตรี 9 สามเณรวันเฉลิมโสดามานักธรรมชั้นโท 10 สามเณรณัฐวุฒิกัญญาเถื่อนนักธรรมชั้นโท 11 สามเณรอานติบารัวนักธรรมชั้นโท 12 สามเณรวิรัตศรีหาราชนักธรรมชั้นโท 13 สามเณรวิชิตพงษ์สารสมนักธรรมชั้นโท 14 สามเณรสุทธิโชคบุญบำรุงนักธรรมชั้นโท 15 สามเณรอัมพลเพียวิเศษนักธรรมชั้นเอกมัธยมศึกษาปีที่ 1 22 สามเณรเจษฎาอุลาแก้วมัธยมศึกษาปีที่ 1 23 สามเณรชินดนัยขวาไทยมัธยมศึกษาปีที่ 1 24 สามเณรภานุวัฒน์แสนโหน่งมัธยมศึกษาปีที่ 1 25 สามเณรวีรศักดิ์ชัย 32 สามเณรณัฐกรคำดีมัธยมศึกษาปีที่ 2 33 สามเณรนิรุตคำทองมัธยมศึกษาปีที่ 2 34 สามเณรวายุนันทวงศ์มัธยมศึกษาปีที่ 2 35 สามเณรสรรเสริญเมืองจันทร์มัธยมศึกษาปีที่ 2 37 สามเณรอภิ สามเณรกิตินัน อภิตินันมณีศรีมัธยมศึกษาปีที่ 2 38 สามเณรธนพัฒน์นาหอมมัธยมศึกษาปีที่ 2 39 สามเณรธนกิจราชวงศ์มัธยมศึกษาปีที่ 3 40 สามเณรภูมิพัฒน์สดใสมัธยมศึกษาปีที่ 3 41 สามเณรสุกิจธรรมรงค์ มัธยมศึกษาปีที่ 3 42 สามเณรนาทีนุ่มประเสริฐ มัธยมศึกษาปีที่ 3 43 สามเณรณัฐวัฒน์คำพา มัธยมศึกษาปีที่ 3 44 สามเณรวชิรวิทย์โฉมสรวย มัธยมศึกษาปีที่ 3 45 สามเณรวิรุณคนพิลา มัธยมศึกษาปีที่ 4 46 สามเณรอภิชาติ 50 สามเณรจักรพัฒน์จารีต มัธยมศึกษาปีที่ 4 51 สามเณรวรสิทธิ์จันทเสน มัธยมศึกษาปีที่ 4 52 สามเณรณัฐกิจวัดเวียงคำ มัธยมศึกษาปีที่ 5 53 สามเณรกิตติชัยสิงห์เนิน มัธยมศึกษาปีที่ 5 54 สามเณรพระสิทธิ์แสงพรหม มัธยมศึกษาปีที่ 5 55 สามเณรสมศักดิ์มุ่งวิชา มัธยมศึกษาปีที่ 5 56 สามเณรเจษฎาทวีสิทธิ์ มัธยมศึกษาปีที่ 5 57 สามเณรปริตรมีปัทมา มัธยมศึกษาปีที่ 5 58 สามเณรสิทธิโชคตราจันดี มัธยมศึกษาปีที่ 5 59 สามเณรชนรสิทธิ์สาริวงศา มัธยมศึกษาปีที่ 5 60 สามเณรอนุสรณ์ทองก้ม มัธยมศึกษาปีที่ 6 61 สามเณรยงยุทธภูบุญเติม มัธยมศึกษาปีที่ 6 62 สามเณรนันทกรกิ่งแก้ว มัธยมศึกษาปีที่ 6 63 สามเณรธีรเทพคนกลาง มัธยมศึกษาปีที่ 6 64 สามเณรธีรวัฒน์ชัยราชา มัธยมศึกษาปีที่ 6 65 สามเณรภูมิครินทร์นาสุวรรณ ในระดับปริญญาตรี 66 พระประเสริฐวรธรรมโม ปริญญาตรี 67 นายธนเศรษฐ์เอกพันธ์ ปริญญาตรี 68 นายธีรพัฒน์นาวังรัก ปริญญาตรี 69 นายทักษิณเขื่อนจันทึก ปริญญาตรี 70 พระมหาสหรัฐรัตนสุธี ปริญญาโท 71 พระมหาสุรเชษฐ์สุรธรรมวาที ปริญญาโท และ 72 พระมหากรกฎสิริพัทโท ปริญญาเอก รวมจำนวนเงินที่มอบทั้งสิ้น 44,000 บาทถ้วน ในโอกาสนี้เพื่อ